สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เต๋าเต๋านะคะ มานั่งที่ร้าน Balance นะคะ เป็นร้านเหมือนกับคาเฟ่แห่งประมาณน่าจะใหม่สำหรับเต๋าที่นี่แหละที่โคราช คือวันนี้ก็คือออกมารับหลานแต่หลานขอเล่นกับเพื่อนก่อน ก็เลยหาที่นั่งรอนะคะ ก็เลยมาลองนั่งคาเฟ่แห่งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ถ้าใครมาโคราชเนี่ยแล้วอยากจะมาร้านนี้นะคะร้านเนี่ยจะอยู่ประมาณอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนซอยโรงเรียนสุรานารีเนาะค่ะ ก็วันนี้สั่งเป็นเลมอนทาร์ตนะคะ น่าทานมากเลยเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้เป็นยูสุโซดา เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่า รสชาติเป็นอย่างไรบ้าง ตัวครีมเลมอนก่อน อุ๊ยแข็ง ตัวทาร์ตเนี่ยแข็งมากเลย เดี๋ยวนะ อ้าวอ๋อแต่พอกระเทาะแล้วก็แบบง่ายแล้วทีเนี้ยครีมไข่ขาวละมุน ละมุนอยู่อร่อยใช้ได้ เดี๋ยวนะ ขออนุญาต ใช้มือเลยดีกว่า อย่างนี้คืออร่อย ต้มไข่ขาวลงไปกำลังพอดี กลิ่นหอมไหม้เล็กน้อย ตัวเลมอนไม่เปรี้ยวเกินไป โอเค อัน นี่นะคะ คือถ้าให้คะแนนอะ ให้9เต็ม10เพราะว่า ติดลบที่ ตรงตัวทาร์ต ที่แข็งเกิน
และบรรยากาศนอกร้านในร้านนะคะ ด้านข้างของร้านตกแต่งด้วยสไตล์มินิมอลแบบญี่ปุ่นเลยค่ะ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ
โอเคสำหรับวันนี้ ได้เวลาต้องออกไปรับหลานแล้ว แล้วเจอกันใหม่ โอกาสหน้า เต๋าจะพาไปนั่งที่ไหนตามกันนะคะ